นี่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 เธอดูตรงนี้
ไหนไหนไหน อืม
เห็นป่ะ เนื้อแยะออกมาเลยเนี่ย
อืม อืมอืมเอาประมาณนี้เลย
ย่างใหม่ๆ
โอ้ โอ
ไหนดูดิ้อู้ไหนถ่ายเนื้อดิ
โอ้
เละเลย เละเลยใช่ไหม
เดี๋ยวขอพิสูจน์กลิ่นก่อนได้ไหมนี่
ต้องมากมายนะ
อืมเป็นไง
กินย่างแบบหอมอ่อนๆนะเธอ
เหรอ
เดี๋ยวดู
อื มอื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 ม
วันนี้เองมี challenge มาทำ
อะไรทำอะไร
ดมทุเรียน
เอาดมทุเรียนอะไร เธอจะทำอะไร ฮะ
เอาทุเรียนซื้อทุเรียนมาทำอะไรเนี่ย
ฮะทำอะไร ไหนบอกว่าอยาก
เผาทุเรียน
เฮ้ยเผาทุเรียนเหรออ
ใช่ ไม่เห็นเขาเห็นหลายๆช่องหรือหลายๆช่องอื่นเขาทำมาใช่ไหมว่า
ี อือฮึ ว่า
เผาทุเรียนแล้วมันหอมมันอร่อยขึ้น
ใช่เหรอ
แต่หลายๆคนเขาก็บอกว่าทำมาแล้ว
อือฮึ
มันเสียดายของจะทำ
มันเสียอรรถรส
จะทำทำไมกินแบบเพียวๆก็ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่เหรอแต่เราเฮ้ยเรามันนักทดลองอยู่แล้ว
สิบปากว่าไม่เท่าปากตัวเองชิมเนาะ
เหรอไอ
เออ
้
ก็เลยวันนี้ก็เลยมาทำเผาทุเรียนดู
อือฮึ
มานี่ ตามมานี่
ไหนเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว
ใช่ตัวนี้น่ะซื้อมาแบบที่มันยังไม่สุกดี
อือฮึ
แบบคือไม่สุกเลยถ้าสุกแล้วเอามาเผามันจิเละเนาะ
เหรอ
ตัวนี้เองก็เลยเอาซื้อแบบนี้มา
ลูกนี่ซื้อมาเท่าไหร่นี่
จากโลดู
เองซื้อมาเท่าไหร่
ประมาณ 300กว่าบาท
อะไรเนี่ยเป็นอะไรตัวเล็กนี่
ลองทำไมล่ะลองทำไมจะกินไหมไม่กินมาเร็ว
ตัวเล็กอยากกิน
มานี่ อุ้ยกลิ่นหอมเลยเด้หอมเลยเด้
สุกยังเนี่ย หอมแล้วเหรอสุกยังเธอ
สุกยังก็ไม่รู้แล้ว เคาะไม่เป็นเนาะ
เหรอแต่มันหอมกลิ่นหอมออกแล้ว
แต่ว่ากินแบบหอมออกมาแล้วอะอย่าบอกนะว่าสุกเดี๋ยว
อ๋อ เหรอ
ไป มาพิสูจน์กันว่าเผาแล้วจีเป็นยังไงจีอร่อยเหมือนที่เขาว่าหรือว่าไม่อร่อยมา
เหรอ โอ้
มันจะกูดหรือมันจะแบดก็มาดูกันเถอะ โอ้โห
โอ้โหใครดังไฟให้เนี่ย
ตากล้อง
ฮะ <laughs> ดูไอด้าด้วยนะไอด้าจะเผาเหรอลูก
ตากล้อง ไอ้ได้มานั่งตรงนี้กับมามีลูกโอ้ยได้ร้อนด้วยนี่เอาอันนั้นมา
เธอขยับไปฝั่งนู้นสิ
ขยับไปฝั่งไหน
ตรงนี้แสงไม่ได้
เดี๋ยว
ไอด้า ไอด้ามันร้อนนะลูก
เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่อย่างร้อนเด้
ไหนเธอจะทำแบบไหนเนี่ย
นี่ไง
จะเผาหรือจะย่าง
อันนี้ เตรียมเตาแล้ว
ฮะ
ย่าง
ย่างใช่ไหม
ถ้าเผาแบบนั้นกลัวมันเปื้อนฝุ่นแบบว่าทุเรียนเสียดายมากๆ
เหรอไอ้ถ้าคนอื่นเขาเผาแบบทำเป็นใหม่ๆอย่างนี้เหรอแต่เราไม่ทำแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ ไม่ตอนแรกว่าความคิดตอนแรกจะทำแบบเผาแบบว่าไก่อบฟางอ่ะ
เออ แล้ว
แล้วเปลี่ยนใหม่ย่างเอาดีกว่า
ย่างเอาเผื่อแบบเอ้ยเราจะได้แบบกินไอควันหอมๆอย่างนี้เหรอถ้าเผาแบบนั้นมันอาจจะเละใช่ไหม
เหมือนอันนี้น่ะเหมือนเองย่างกุ้งอ่ะ
เออใช่
เนาะ เอายัง
เอาก็ย่างสิ เอาย่างไปเลย จะทำยังไงก็ทำ
โอ้ มันหน่อยโพดแม่ไอ้กระแตงนี่นะ
กระแตง
ไอ้นี่นะ
ฮะ
เขาว่ามันหน่อยโพดเด้มันจีพริกอยากได้นี่
หอมเหมือนย่างไก่เลย <laughs> เธอเอาไก่ลงไปแล้ว ฮะ
เพิ่งแต่ใส่ไปได้ดิ
เหรอ
อ๋อมันต้องใช้ไฟอ่อนๆเด้มันจีนั่นเด้เธอต้องเอาขี้เถ้ามากบก่อน
ฮะ เหรอ โอ้
เอามันออกก่อนมา
เหรอ
มันจะได้กินไหม
เอาลอง <laughs> จะได้กินไหมเนี่ย
ติงมันต้องเอาขี้เถ้ามากบก่อน
ฮะ
กูจะได้กินไหมเนาะวันนี้นะ
อือหือกลิ่นมันกลิ่นยังไงเธอ
โอ้ยแม่เนี่ยไหมแล้วนั่น้
โอ ไม่เธอ เอาอันนี้ออกเลย เอาเหล็กย่างออกเออนั่นแหละ
มันจีดำ
เอาใส่ไปเลยไม่เป็นไร
โอ้มันจีไหมโพดเด้เขาว่า
อันนี้มันเหม็นอะไรเนี่ยเขาว่ามันเหม็นไม่ย่างเธอได้เนี่ย
ปิ้งหนูวะเขาว่า เอาเทเท่ามาใส่มันจักหน่อยก่อน
ไหน เธอไปเอามาสิ
มันร้อนโพดมันต้องไฟอ่อนๆ
ไหน เออนั่นแหละ ขี้เถ้านั่นแหละเออนั่นแหละยกมาเลย นั่นแหละยกมาเออนั่นแหละ
ยกทางนั้นดีกว่าป่ะ ติดไอ้ดาป่ะ
ยกมา เออนั่นแหละ
พอ
เออ
ได้เดี๋ยวระวังนะลูก
ระวังนะลูกไอ้ด้าไอ้ด้าหลบออกมานะลูก ผู้ช่วยก็อยากช่วย ผู้ซอยก็อยากซอย
ผู้ช่วยหน่อย เออหนูไปเล่นตรงนู้นปะหนูน่ะไปเล่นกับน้องไป
ไอ้ด้าออกมา
ไอ้ไปเล่นกับน้องไปลูก เล่นกับไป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 เอ้ย
มันร้อนแล้วเหรอทำไมไม่จับล่ะ
อยากลองดูนะ นี่ ถ้ามันสุกแล้วอะ
อือฮึ
เนื้อมันจิบเอก เปลือกมันจิปริออกตรงนี้
ใช่เหรอแล้วมันจะสุกไหมเนี่ยเธอย่างแบบเนี้ย
ทำไมล่ะ
ฮะ
ขนาดย่างไก่ยังสุกเลยย่างทุเรียนกับสุกคือกัน
โอ้ใช่หรือ
เชื่อนี่เชื่อหมอหมอเรียนมา
เหรอ
ย่างจนแบบว่าเอามันดำๆเลยเนาะ
อะไร
ดำๆเกรียมๆเลย
ดำๆเกรียมๆเธอก็ต้อง
มันจะได้ถึงเนื้อทุเรียน
เอานี่สิ
ไม่เอาหรอกให้ย่าเอาให้น้องไป ให้น้องไปลูก ดูกินตัว
ไหนเป็นไง ไหน
กินฮุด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 
มีกลิ่นออกยัง
เขาว่ากินเล็กปิ้ง
ฮะ
กินจากเล็กปิ้ง ไม่ได้กินทุเรียนนะกินเล็กปิ้ง มีหลายภูด้วยนี่เนาะ1 2 3 4 5 6ภู5ภู
ไหน
คอยดูเด้อว่าจีเสียดายของหรือว่าจีคุ้ม
อือหือ
ถ้าแกะออกมาแล้วหอมกลิ่นแบบย่างทุเรียน
เหรอ มันจะกินได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละมันจะเป็นทุเรียนเละหรือเปล่า
เอากินได้แล้วเนาะ
มันจะเละหรือเปล่า
ไม่ เอ็งเลือกทุเรียนดิบมาได้เนี่ย
ฮะ
วันนั้นที่ไปซื้อใช่ไหมเอ็งเลือกทุเรียนดิบมาพอข่าไปซื้อปุ๊บใช่ไหมพอข่ากะจีอันนี้เลย
อือฮึ
จีอะไรนะจีปอกให้เลย
จิปอกให้
เบรกแทบไม่ทันจีได้กินทุเรียนสุกหรือได้กินทุเรียนปลา
เออ <laughs>
คือร้อนแท้
ฮะ
เดี๋ยวหันนี้ควรก่อนดูก่อน
ไหนเธอก็พลิกดูสิ พลิกสิเฮ้ย
เธอดูดิมันใหม่ยัง
พลิกพลิก เธอพลิก
พริกยังไงนี่มันทุเรียน
อ้าว
อ้าว พริกยังไง
เอา
อันนี้มันทุเรียน
จะได้กินไหมเนี่ยเอาพลิกเร็ว
เอามันยังไม่สุกให้มันสุกไปที่ละขางอ๋อ
ใช่เหรอ
เออ เออ
<laughs>
<laughs> ผู้ชมแล้วก็ผู้อยากรู้นี่ก็หลายเด้เพราะว่าทุเรียนเผามันจะอร่อยจริงเหัรอ
ผู้อะไร ผู้ชม ผู้ชมเออ เออม นเนี่ยเป็นยังไงใช่ไหม
ทำมันเสียของหรือเปล่า
คนอยากรู้ก็เยอะใช่ไหม
เออโอ้หยิบไม้ควนเข้าตา ใครก็เคยนอนมานั่งหนาควนเวย แทงได้ไหม นี่ได้ไหม วันนั้นไปซื้อทุเรียน
อือฮึ
ใช่ไหม
อือฮึ
ป้ายเขาบอกว่า89 บาท
อือฮึ
รีบขับรถพุ่งเข้าไป
อืม
เลย เป็นยังไง
89 บาทกินไม่ได้
กินไม่ได้ได้มาเท่าไหร่นี่โลละ129
แบบ
บาท
อือฮึ
แล้วที่นี่ช่วงนี้มันก็ใกล้หมดปลายฤดูแล้วเนาะ
อือฮึ
ใกล้หมดทุเรียนเราเองก็เลยสรรหาเมนูมาทำก่อนเผาทุเรียน
ไปแล้วนุ่นเธอไปเอามา
ไอ้ด้ามานี่เร็วลูกมาดูทุเรียนเผา
ไอ้ด้ามานี่เร็ว
มานี่เร็วๆอย่าไปเล่นตรงนั้นไหนดูสิ
มาเร็ว ได้ไหมเนี่ย
ยัง ต้องใจเย็นๆน่ะ
ฮะ
ต้องนั่งใจเย็นๆ
เหรอ
เออ ต้องเอามาปอกอีก จิลองย่างแบบว่าให้มันใหม่ๆดำๆใหม่ๆเกรียมๆเลยอะให้มันถ้าว่ามันทำแบบนิดเดียวอะเขาว่ามันจะอันนี้
อันไหน
มันจะไม่เข้าเนื้อมันจะไม่ถึงเนื้อ
ใช่เหรอ
ใช่ไหมล่ะ
อือฮึ
เออ
ไปเอาคนมาก่อนสิ
ไอ้ด้ามานี่เร็วลูก
ไอ้ด้า ไอ้ด้า
เออเอาอันนั้นแหละมาด้วยเออมาลูก เริ่มใหม่แล้วเธอ
ได้ยัง
ยังร้อนแล้วเด้ ร้อนเด้
ไหน
เธอดูตูดมันเริ่มแยะยัง
จะแยะได้ยังไง มันต้องเผาแบบเผาใหม่ๆจริงๆนี่ <laughs> นี่คนย่าง นี่
โอ้น้ำลายไหลแล้วนี่ลูกฮะ
นี่คนย่าง
หิวนี่
นี่
หิวแล้วนี่
คนย่าง
กินอะไรในปากคะแหม หนูกินอะไรในปากลูกก้อนหินเดี๋ยวโดนเลย
นาน เดี๋ยวโดนเลย
ก้อนหินเดี๋ยวโดนเลยหมดหรือยังอะปาก
โดนเลย
เออ
ไม่ใช่เราจะเอาแบบแค่หอมๆไม่ใช่เหรอเธอ
อยากลองใหม่ๆน่ะ
ใหม่ๆเธอก็ต้องเผาสิ
แบบนี้เลยเขาก็ย่างแบบนี้เด้
ใช่เหรอ
ย่างจนมันดำไปขางนึงอะ
ม มันดำแล้วนะข้างล่างเนี่ยเขามองเห็นเนี่ย
ไหน
มันดำแล้วเนี่ย
อ่ะพริกงั้นพริก
เออ
กลับด้าน โอ้มันกลับยากจ้ะโอ้ย
นี่นี่นี่
นี่เห็นไหม
ไหน
ถ้ามันเริ่มสุกเนี่ย เปลือกมันนี่แตกแบบนี้
เออ ไหน
นี่ มันจะแยะออกง่ายๆ
เออมันจะเนี่ยมันจะเป็นตรงเนี้ยเธอชี้สิ
นี่
นี่มันจะเริ่มเป็นแบบนี้
เห็นไหม
มันเริ่มแตกแล้ว
ก็อะไรคะนี่มันทุเรียนค่ะ
นี่
ทุเรียนพูดสิ
อะไรลูก
ทุเรียน หนูจะกินไหมทุเรียนอ่ะมันร้อนลูก
อะไร
หนูจับไม่ได้หรอกมันร้อน ร้อนมือเลยร้อนมือเลย
ร้อนมือนะลูก
จับไม่ได้เลยร้อนลูก
ร้อนร้อนนา
ไม่เอาเลยมันร้อนไปนู่นไปหาเล่นไปไปเล่นไป
ไปเล่นไป
มึงอะไปเล่นท่อนู่นน่ะไป
เอาอยากย่างไอ้ได้อยากทำเหรอลูก
ไป สิ
ฮะอยากทำ
ไม่ต้องช่วยมันร้อน
จะทำได้เหรอ
มียังนั่งร้อนเลยเนี่ยหนูนั่งไม่ได้หรอกมันร้อนลูกออกมาตรงนี้เออยืนตรงนี้ไม่ต้องร้องยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ร้องทำไม
เออจ้ะ มันร้อนลูกเนี่ยเห็นไหมแบบนี้นั่งมันยังร้อนเนี่ย เออ
ไอ้ด้านั่งดูสิ ไอ้ด้ามานั่งดูสิ
เออ ทุเรียนหนูมีย่างทุเรียนลูกหนูจะกินไหม อ๋อกินกินกิน
กินไหม
ฮะ อย่างนี้แหละมันจะได้ชุกไวๆ ฮะ ชุกใหม่ๆนะ ไปไหนไปขึ้นนั่งโต๊ะตั้งโต๊ะรอไปนั่งโต๊ะรอไป เออไปอันนู้นนั่งรอ โอ้โห เออนี่นั่งรอตรงนี้ หุ้ยนี่ดูนี่เห็นไหมเธอมาดูทางนี้ดู
ไหน ไหน
นี่เธอถ่ายไปยังนี่ตรงนี้เห็นไหมเปลือกมันจะเหลืองขึ้นมาอลามเลย
นี่
โอ้
โอ้โหบุบะบุบะเลยเธอ
<laughs> เสียงบูบูบูนี่สุกเลยดินี่ เออ
เออบุบุอะลูกทำไงลูกฮะ
เผาต่อไป โอ้โห
เธอก็ดูไฟหน่อย
ถ้า ทำไม
ไฟอ่ะมันไม่แรง
มันเลียงแล้ว
แรงไหม
แบบนี้แหละ เนี่ยเห็นไหมจับไว้เออมันบัง ถ้ามันสุกมันนี่แตกบัวคือจังทุอะไรนะ
ใช่เหรอ เราฉีกออก
มะม่วงฟ้าลั่น
ได้เลยเหรอ
ฉีกออกได้เลยแหละ
เอาแล้วเอาแล้ว
เธอระวังลูกหงายลงมานี่นะ
ตกนะ ไอ้ได้เดี๋ยวตกนะลูก ตกไหม จะเออะไรล่ะ
นั่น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 
ฮะ จะเออะไร
มีซิลิโคนละลายพอดียังอยู่ตรงนี้
ร้อน จะเอจะเอ จะเอ ร้องทำไมนี่
ตูดมันแตกยังดูสิ
ไหน
เห็นไหมเห็นตูดมันไหม
ตูดยังไม่แตกเลย ตูดยังไม่แตกเลย
ตูดยังไม่แตก <laughs> เธอว่ามันจะอร่อยไหม
ฮะ
เธอว่ามันจะอร่อยไหม
ไม่รู้อ่ะเขาบอกว่าเขาความคิดเขานะมันสุกแล้วใช่ไหมแต่เราย่างให้มันแบบพอหอมๆอ่ะแบบอายความร้อนเข้าไปนิดๆอ่ะมันจะมีความหอมเหมือน
เปลือกมันหนาไงถ้าเธอย่างแบบนี้เขาว่ามันจะไม่นี้
ฮะ เขาก็บอกเอาเผาเลยไงไม่ต้องย่างไง เอาที่รองออกไงแล้วก็เอาลงเผาเลย แป๊บเดียวเออ
เหรอ เอา
ไหน
มันใหม่ๆมันยังไม่ถึงเนื้อเลยเนี่ยมันอยู่แค่ข้างนอกนะเนี่ย ไหม <laughs> ลองไหมล่ะ
ลองอะไร
ลองเอาลงเตาเลย
เอาลงเลย
โอ้ยว่าจะทำแบบว่าสวยๆสักหน่อย
เอาลงเลย เออนั่นแหละ นั่นแหละเอาลงเลย
ร้อนเว้ย
เออนั่นแหละ นั่นแหละ
นั่น ไฟลุกเลยวะเธอ
เฮ้ย
ทำไมล่ะ
เอาออกเอาออก ไหน
ควันเข่าตาแม่
ไหนเอาออกสิ
มาดูถั่ว
เฮ้ย
ไอ้ยักที
เอาอีกด้านข้างด้านข้าง ด้านข้าง
อุ้ยมันพลิกไม่ได้มันหนัก
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
<laughs> ท่านผู้ชมก็ได้ ท่านผู้ชมก็ลุ้น
อืม
เอาทำไมมันไฟลุกขึ้นเลยวะเมื่อกี้นี่เนาะ
มันแห้งแล้วหรือเปล่า
เปลือกมันแห้งงี้เหรอ
ใช่ เปลือกมันแห้งแล้วหรือเปล่าเธอ
ลองดูไงอยากได้ใหม่ๆน่ะ นุ้ย
ไหน
เสียงมันซูดซุดซุดอยู่
ฮะ
เสียงซี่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 
มันดังไง ใช่เหรอ
เอามาฟังดูเถอะเหมือนมันกำลังสุกเดือดเดือดอยู่ข้างในเลย
ใช่เหรอ
อืม
เออได้ยินเลย
ได้ยินไหม
เออ
ซี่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 
ไม่เธอพลิก
อีพริกไอ้ไว้เทโอ้ย
พลิกเอาเออฝั่งเนี้ย ฝั่งที่ยังไม่โดนเนี่ย
ติงเขาอยากให้มันใหม่ๆไงติงเข้าใจไหม
อะไร
ฮะ
อย่าให้มันไม่ไหม้
เออเขาอยากให้มันใหม่ๆไงเขาอยากดูว่ามันใหม่ๆเลยไหมเขาเห็นคนย่างเขาก็ย่างแค่เปลือกน่ะ
เหรอแต่เอาไม่ไหม้เลยใช่ไหม
เออ อืม
เธอจะเอาแบบไม่ไหม้เลยใช่ไหม
ไม่ใหม่
ฮะไม่ไหม้หรือเอาไม่ไหม้
ไม่ใหม่
เอาไม่ไหม้หรือแบบไม่ไหม้
ไม่ใหม่
เอาแบบไม่ไหม้
เอาใหม่ๆ เอาใหม่ๆ
เหรอ
อืมเอาใหม่ๆ ใหม่ๆเลยเอาใหม่ๆเลย
อะไรลูกอะไร
เธอดู
โอ้นี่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  นี่นี่นี่
อันนั้นนี่ยังมันแตกออกยัง ไม่มีเห็นแตกเลยปะ
แตกแล้วไงเนี่ย
ไง
เนี่ย
อ๋อเออ กลัวอะไรคะ
โอ้ไอ้ด้าอย่าไปใกล้นะลูก
โอเค อย่าไปใกล้ทุเรียนลูกมันร้อน กุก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 กุ
เป็นไง
ไม่มีกลิ่นเลยอะ
ฮะ
ตอนแรกยังกลิ่นหอมเลยตอนนี้มีแต่กลิ่นใหม่
กินไหม
เป็นไง
ได้กลิ่นเหมือนทุเรียนเอ้ยได้กลิ่นเหมือน
ได้กลิ่น เปลือกใหม่
เปลือกมันไหมอะ
มันเสียงอ่อนแบบว่าสุกมากเละเขาว่าแกะออกมานี่เละได้นี่
ฮะ
เขาว่าแกะออกมานี่เละเนี่ยเลย
เหรอ
เป็นอะไรเอาประมาณไหน
ฮะเอาเธอจะเอาประมาณไหนล่ะ
เอาอีก เอาอีกไง
จะบอกจะไม่ไหม้เลยไม่ใช่เหรอ
เออ ลองดู ไอ้มันหอมหอมกินย่างหอมหอมกินย่างเลย
โอ้ อือ
แตกไหม
แตกแล้วเธอ
นี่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 เธอดูตรงนี้
ไหนไหนไหน
นี่เธอดูตรงนี้เห็นป่ะ
อืม
เนื้อแยะออกมาเลยเนี่ย
อืม อืมอืมเอาประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวอีกทางนึง
เอาแต่เอาทุกด้าน
เออ
โอ้โหกวน
เดี๋ยวอีกจังหน่อยก็พอละ หลังจากที่เราย่างเสร็จแล้วเนาะก็จะประมาณนี้เกรียมทั้งลูกแล้วก็เนื้อมันตรงเนี้ยเออ
<laughs> ตัวแสบ
<laughs> เนื้อของทุเรียนนี่ปริ
ไหน
ปิปิหมดเลยมาดูมาถ่ายใกล้เนี่ยเห็นไหม
ไหน
เนี่ยมันปิหมดเลยเห็นไหม
อ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูดิ
ื ม
นุ่มหมดแล้วเปลือกทุเรียนคือนุ่มแล้วอะ
อืม
พร้อมกินสุดๆแล้วดูดิ อ่ะเดี๋ยวจะให้
อะไร
ตากล้องมา
เปลี่ยน
ปอก
ให้เขามา ปอก
เธอมาปอก
ตายแล้วเดี๋ยวเขาปอก อื้อหือ มันนิ่มมากเลยนะเธอ โอ้มันนิ่มมากเลยนะ
อ้าวกะเพราเนาะ
อยากรู้จริงๆเป็นไงวะ นี่เราก็จะกรีด ปีเธอดูมันปีออกมาเลยเนี่ย
ดู
มันจะกินได้เปล่าวะเธอ
อ้าว
ตรงนี้มันแตกแล้วเนี่ย
เอาอันเดะ
เห็นไหมเห็นไหม
ก็ตรงถ้าตรงไหนสุกนั่นตรงนั้นมันก็แตกไง
ใช่ อือหือ มันจะกินได้หรือเปล่าวะ
มันก็เหมือนกับเองบ่มทุเรียนน่ะใช่ไหม
ใช่ไหม ร้อนจังเลย
เอา ทุเรียนร้อน
ใช่
<laughs>
อากาศก็ร้อน
ต้องส่งฮอนครูไปแล้ว
โอ้โห
ไหนดูดิ
อุ้ยมันเป็นไง
เป็นไง
เดี๋ยว
เอาเลย จี๊ดแม่กินอย่างหอม
อู้เดี๋ยว
กินหอมแบบใหม่ๆ
ฮะ
หอมแบบใหม่ๆ
หอมแบบใหม่ๆที่ไม่เคยได้หอมหรือว่าหอมแบบใหม่ๆยังไง
หอมแบบกินใหม่ๆน่ะเหมือนย่างใหม่ๆ
เหรอ โอ้ โอ้โห
เห็นไหมเอ็งย่างเอ็งขนาดเผาขนาดนี้มันยังไม่ถึงเนื้อทุเรียนเท่าไรเลย
นะ
ใช่สิ
เดี๋ยวอันนี้ลบก่อนนะ
ก็เปลือกมันหนาเนาะ โอ้มันจะเปื้อนทุเรียนไหมเนี่ย
ฮะ
มันจะเปื้อนทุเรียน
ฉีกออกก็ได้นะเขาว่าเธอ ฉีกออกเลยเนี่ย
เอาลองดูดิ
โอ
ไหนดูดิ้อู้ไหนถ่ายเนื้อดิ
โอ้
เละเลย เละเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเขาขอพิสูจน์กลิ่นก่อนได้ไหม เฮ้ย มันเป็นยังไงวะ มันหอมเหมือนอะไรเผา อ่ะเธอดมดูเธอดมดูเธอดมดูสิ
เอ้ยมีดนั่นเนี่ย
เขาอธิบายไม่ถูกป่ะ
รอดไหม โอ้
กลิ่นเหมือนอะไร
แต่กินทุเรียน
ก็กลิ่นตัวอะไรอธิบายไม่ถูกอ่ะ
แต่ว่าโดนย่างไง ก็เหมือนทุเรียนย่างนั่นเลย
เหรอ
ชิมได้ไหม
เธอชิมสิ
ร้อนนะเนี่ย
เออ ชิมเลย หันฝั่งนี้หันฝั่งอีกฝั่งนึงออกมา ฮะเป็นไง
หวานมาก
เหรอ
แต่ว่าสุกมากคือกัน
เหรอ
ดูนี่
โอ
ดูนี่เด้อ
้
อุ้ยแบบพูใหญ่มากเลยโอ้ย
อือฮึ
ดำปี
เป็นไงอ่ะ
เอายัง
อืม อืมเป็นไง
กระทุเรียนอะ
แล้วมันต่างจากไม่เผาไง
มันเละ
<laughs> เละ มันเละเหรอ
กินย่างแบบหอมอ่อนๆนะเธอ
เหรอ
เดี๋ยว มันติดฟันมันติดฟัน
นะ
มันเป็นกลิ่นย่างหอม
นะ เธอแกะออกมาเธอแกะออกมาเลย
เดี๋ยว มันเป็นกลิ่นย่างหอมอ่อนๆแล้วทุเรียนก็อุ่นๆด้วยเนี่ยร้อนมาก
เหรอ เหรอ
เนื้อทุเรียนแบบร้อนมากเห็นไหม
ไหน
มันร้อน
โอ้
เอาดูนี่
อืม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 
ดู มันไม่ได้ถึงกับใหม่จนถึงทุเรียนไงใช่ไหม
ใช่
ก็ประมาณนี้แหละดูดิ
ลองชิมดูสิ
ร้อน เหมือนเอาทุเรียนไปเข้าไมโครเวฟเลยอ่ะ <laughs>
เหรอ เป็นไง หืม เป็นไง
หวาน
ฮะ
ก็มันเป็นทุเรียนเลย
เหรอ
ทุเรียนเลยแหละเธอ มันคือทุเรียน
เหรอ มันก็คือทุเรียนแล้วมันต่างไหม
แค่ได้แค่กินใหม่ๆนิดเดียว
เออมันจะมี ความกลิ่นหอมๆเข้ามาอีกใช่ไหม
ใช่กินน้ำหอมเหมือนย่างเราก็เหมือนกินทุเรียนร้อนๆน่ะ
เหรอ
ทุเรียนที่ร้อนๆน่ะเนี่ย
ไหนเขาลองชิมดูสิ เอามาโอ้ร้อนมาก
ให้ดูดิซูมมาใกล้ดิ
อืม อืม เขาว่าต่างนะ
ไหนดูดิ
ต่าง
เธอชอบไงเธออาจจะชอบแบบมันเละๆ
ใช่เขาชอบแบบ เขาเป็นคนที่ชอบกินทุเรียนอะไรแบบว่า มันแบบพอดีกินน่ะ
มัน
ไม่ใช่แบบสไตล์กรอบนอกนุ่มในนะเขาไม่ได้ชอบแบบนั้น
เราก็ไม่ถึงกับปลาร้านะแบบมันกำลังกิน
ใช่แล้วทีเนี้ย มันกลิ่นออกหอมมันหอมอ่ะ
หอมย่าง
เออเขาชอบนะ มันหอม มันหอมจริงๆนะ
หอมเราก็กินเหมือนทุเรียนร้อนนะเนาะเป็นทุเรียนร้อนไปเลยอะ
อืม อืม โอเคอยู่นะได้อยู่
<laughs>
<laughs> มันไม่ได้ตรงนี้แหละไอ้ด้า
ไอด้าไม่ต้องเอาเข้ามาให้แบบนี้ลูก
ไอ้ด้า อืม
แบบนี้ไม่ใช่
work นะ
อร่อยไหม
อร่อยสำหรับเขาเขาชอบเลยเขาชอบเลย the best นะ
ร้อนมือดาเหมือนกินทุเรียนอุ่นๆเลยแหละ
อืม อืม
ย่างใหม่ๆหอมๆถ้าว่าเอาย่างบนใบตองมันจะหอมกว่านี้ไหมคะวะ
อืม
แต่มันสุกแล้ว
ไม่อะ อืม ก็ work นะ
เธอ
อืม
เอามาป้อนเขา เอาอะไรมาป้อนมามีเนี่ย มากินไม่ได้ลูก อ่ะ
เราอยากแกะต่อ
ปอกให้เซตก่อน
อันนี้เราไม่ต้องอะไรมากเราฉีกเลย
ไม่ต้องอันนี้เลยไม่ต้องกรีด
ใช่ เราฉีกออกเลยเนี่ย เนี่
ไหนดูดิเอาดิ
ย เนี่ย
ต้องมากมายนะ มือเปื้อนแล้ว
มือเปื้อนทำไมอ่ะเอาวางไว้อย่างนี้ดีกว่า
วางไว้ก่อน ไหนเขาลองปอกดิ
อุ๊ยเธอมันร้อนนะ
เนาะ
ใช่
เอางั้นเธอทำเลย
ดึบ
เธอยกมาวางให้บนเขียงให้หมดสิมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยทางนี้มันเละแล้วเธออย่าวางพื้นนะ
นี่ ใช่ใช่
เนี่ยเห็นไหม เออ
โอ้นี่นี่นี่ มิติใหม่เอาบอกเลย มิติใหม่ อันนี้เราวางไว้ตรงนี้
ดูดิ อุ้ยแมงวัน
โอ้ย
ดูดิ
มิติใหม่โอ้ ทุกคน
เอ้ยเธอกินอะไรน่ะ
ไม่ได้กินอะไรลูก
เอาทิ้งลูก
โอ้
เออกาไหน
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาใส่จาน
เออ ดำ
โอ้
หาทำตัวเองเนาะ
โอ้
เนี่ยเขาเรียกบอกสิบปากว่าไม่เท่าตาทำกินเอง
อืม
ทางอังกฤษไปเนี่ยเนี่ย
อืม อืมเดี๋ยวค่อยเอาช้อนตักกิน อ่ะเธอหยิบใส่นี่
เธอ ลูกนี่เธอ กินแบบว่ามันใหม่เลยเธอชิม
อืม ใช่เธอหยิบเธอหยิบใส่จาน
เอาสุดท้าย
มาเดี๋ยวเขาถ่ายให้
โอ้โหอันนี้เละแล้วเด่นนี่ด้านนี้ลูก อึ๊บ โอ้โห
อืม
ลูกนี้เละแล้วเนี่ย อึ๊บ อันนี้เละเป็นปลาร้าปลาแดกเลยอึ๊บ ไอตรงช่วงนี้มันหอมย่างมากเลยอ่ะเธอย่างเหมือนมันเผาอ่ะ
อืม ใช่เหมือนมันเผาอ่ะ
เออเนาะเหมือนมันเผา
ใช่
เออถ้าจะเปรียบเขาว่าเปรียบเหมือนมันเผา
อือฮึ
อู้ ทุเรียนร้อน
โอ้โห
โอ้ยได้กี่ภู4 ภู 5 ภูเนี่ยตรงนี้อะไร
นะเหลืองอลาม
อันนี้คือปอกเสร็จแล้วแล้วก็ย่างเสร็จหมดละดำๆหน่อยเปื้อนนี่เนาะ ชิมลูกใหญ่ดีกว่าแล้วอุ่นๆร้อนๆอุ่นๆ
อืมอุ่นๆ เอาดมกลิ่น
กลิ่นใหม่ๆแบบกลิ่นย่างเหมือนมันย่างอ่ะ
อือฮึ
หอมอยู่นะ
อืม อืมเป็นไง
อืม
เป็นไง คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
เอาให้10ก็ได้
ให้10
บ่
อร่อยเนาะ
ให้8เพราะว่าเขาไม่ชอบกินเละๆแบบนี้
อืม
แต่ว่าดู
อือฮึ
เม็ดหน่อยทุเรียนดีด้วยนี่นะ
อืม
จะคำเนาะ
ก็โอเคนะ เขาชิมแล้วเขาแบบรู้สึกว่าเออโอเคอ่ะ
ดูนี่
อืม
เหลืองหอมอร่อย
อืม อืม
คลิปนี้คอนเทนต์นี่ฝากให้กดติดตามด้วยถ้าใครอยากให้ทำแบบไหนทดลองแบบไหนคอมเมนต์มา อันนี้อร่อยจริงไปลองทำกันได้ไม่เสียทุเรียนเหมือนที่เขาว่านะบางคนบอกว่าจะเสียทุเรียนไหมไม่เสียอร่อย
โอ
หอม
้
ไปกินก่อน บ๊ายบาย